องค์เดียวแอคได้เลยครับ
อืม ครับ
นี่ครับพุทธคุณสุดยอดครับ
อย่าบอกนะเป็นเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำครับผม
โอ
นี่ครับ
้
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนา
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนี่ครับกล่องเดิม
ครับ นี่เนื้อทองคำนะ
ทองคำครับผม
ครับ
สวยจัดประหลัดบอกต้องบอกว่ามีเงินก็เช่าไม่ได้ถ้าเจ้าของเขาไม่ขาย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยาเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
ยอดล็อกเก็ตยอดนิยม
อือฮึ
เขาเรียกว่าล็อกเก็ตสมปรารถนา
ครับ
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อเงินล้วนนะครับแนะนำเป็น เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ศิลาอุ้มบาทนะครับ
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้จะมีเนื้อทองคำให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ ไปชมพร้อมกับผมนะครับว่า รุ่นไหนนะครับเนื้อทองคำแล้วราคาบูชาเท่าไหร่ ติดตามชมในคลิปนี้กับผมเลยนะครับ ครับผมก็มาถึงร้านแจ็คเสมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาชม พระเครื่องของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับวันนี้เขาจะนำพระเนื้อทองคำมาให้เราชมนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเขานะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนแรงจริงๆครับ
ครับ
วันนี้ผมตั้งใจจะเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา
ครับ
มาแบ่ง FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่า ต้นตัดไปเกือบจะหมดแล้วครับเหลือแค่4องค์นี้แหละครับ
อ่าฮะ อ่าฮะครับ
แต่ก็เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังสำหรับ
ครับ
FC แน่นอนครับ
ครับ
วันนี้ผมก็ขอแนะนำเป็นนี่เลยนะครับ
อะไรเอ่ย
สุดยอดล็อกเก็ตยอดนิยม
อือฮึ
เขาเรียกว่าล็อกเก็ตสมปรารถนา
ครับ
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ครับ
ปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 1,000 องค์นะครับ
นี่นะ
องค์นี้เป็นแบบฝังตะกรุดเงินนะครับ
อ๋อครับ
จะมีตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองแดงครับ
ครับ อ่าฮะ
นี่ครับตรงนี้เป็นตะกรุดเงิน
ครับ
ด้านหลังก็อัดแน่นด้วยมวลสาร
ครับ
พลอยเสก
ครับ
จีวร
อืม
เกศา
ครับ
ตะกรุดครบครันครับ
อืมครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่พระมหาศิลานั่งเต็มองค์
ครับ
เรียกได้ว่าเวลาเราแขวนเนี่ยเสมือนหนึ่งมีหลวงปู่ติดกายตลอดเวลาครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังร้อนแรงมากเลยนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยผมเอาลงในเพจนี่ปิ้งปังปิ้งปังทั้งวันเลยครับเนี่ย
ครับ
แต่ว่าผมต้องเอามาแบ่งปัน FC ก่อน
ครับ
วันนี้มีมาแบ่งด้วยกัน1องค์นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมเลี่ยมกันนั้นพร้อมบูชาได้เลยครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 14,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ เอาใจคนชอบพระหลักนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนาเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ
อย่าบอกนะเป็นเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำครับผม
โอ
นี่ครับ
้
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนา
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง55องค์บนโลกใบนี้ครับ
อือฮึ โอ
อง้ค์นี้หมายเลข20นะครับ
ครับ
นี่ครับลักษณะเหรียญก็จะเป็น เหรียญทรงเสมา ตอกโค้ดบริเวณนี้นะครับ
อือฮึ
ตอกหมายเลขตรงนี้
หลวงพ่อนั่งเต็มองค์เนาะ
หลวงปู่นั่งเต็มองค์เลยครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันตุ๊กตา
อ๋อครับ
กำกับด้วยยัน หัวใจพระศิวลี
ครับ
ณชาลีติครับ
อือฮึ
นี่ครับ
ครับ
รวยหมื่นล้าน นี่ครับ
อืมครับ
ถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของสายนี้เลยก็ว่าได้ครับ
1 ใน 55 องค์
1 ใน 55 องค์
ครับ
ผ่านมือผมแล้ว2องค์
ครับ
ครับองค์นี้หมายเลข20นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 200,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับมีกล่องเดิม
มีกล่องเดิมนี่เลยครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ
ครับ ครับ
สุดจัดประหลัดบอกครับ
ครับ
องค์เดียวแอคได้เลยครับ
อืม ครับ
นี่ครับพุทธคุณสุดยอดครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายโชคลาภ
อือฮึ
เมตตามหานิยม
ครับ
นี่ครับขอได้อธิษฐานจิตขอได้จริงๆครับ
ครับ
ต้องบอกว่า แรงกว่าแดดก็ต้องนี่เลยครับวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลา
ครับ ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหวเนื้อทองคำนะครับ
ครับ
วันนี้ผมมีเนื้อเงินล้วนมาแบ่งครับ
อือฮึ
นี่ครับเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งไปรับมาจากไปรษณีย์เลยครับ
อืม อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อเงินล้วนนะครับนี่ครับ
อืมครับ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างน้อยมากครับ
อืม นี่นะ
องค์นี้หมายเลข13นะครับนี่ครับ
โอ้ยเลขวันปีเกิดผมเลย
หมายเลข 13 Lucky Number
ครับ
ต่อโค้ดบริเวณนี้
อืม
นี่ครับสภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้พร้อมกล่องเดิมๆเลยครับ
ครับ
นี่ครับทางร้านออกให้บูชาเพียง 15,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับกล่องเดิมๆนะครับท่านผู้ชม
ยังอยู่ที่ทีเด็ดครับนี่เลยครับ
อ๋อ
สำหรับคนชอบพระเล็กสเปคไข่
ครับ
นี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยาเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองคำ ปีพ.ศ.
อืม ครับ
2564 จำนวนการสร้างเพียง100 เม็ดเท่านั้นครับ
โอ้น้อยจังครับ
นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่พระมหาศิลาครึ่งองค์นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันอุนี่ครับ
อืมครับ
ยันอุ
ครับ
นี่ครับตอกโค้ดหน้ากำกับ2ตัวนะครับ
อืมฮึ
ถ้าเป็นเนื้อนวะจะตอก1ตัวนะครับ
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ
กล่องอยู่ไหน
นี่ครับกล่องเดิมก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับกล่องเดิม
นี่เนื้อทองคำนะ
ทองคำครับผม
ครับ
สวยจัดประหลัดบอกต้องบอกว่ามีเงินก็เช่าไม่ได้ถ้าเจ้าของเขาไม่ขาย
ครับ ครับ
เพราะผมสั่งหาในพื้นที่เลยตอนนี้ไม่มีของเลยครับ
อือฮึ
วันนี้เป็นโอกาสดี
ครับ
ผมได้นำมาแบ่ง FC
ครับ
เอาว่าวันนี้นะครับ ราคาวันนี้นะครับ
ครับ
ผมออกให้บูชาเพียง 50,000 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีองค์เดียว
อือฮึ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหว ผมมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะมาแบ่งนะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ นี่ครับ รายการต่อไปผมขอแนะนำเป็น เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ศิลาอุ้มบาทนะครับ
อืมครับ
นี่ครับ เหรียญ ลายมือรับทรัพย์
อ่าฮะ
รุ่นอิติสุขโต
ครับ
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะนะครับพ.ศ. 2563-64 ประมาณนี้นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้าง 3,000 องค์นะครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์นะครับต่อโค้ดนะครับ นี่ครับต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ ต่อโค้ดบริเวณนี้หมายเลขบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อด้านหน้าเหรียญเนี่ยนะครับ
ครับองค์หนึ่งหมายเลข
ครับ
1813 อีกองค์หนึ่งหมายเลข 1815 นะครับ
ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องนะเหรียญรุ่นนี้เนี่ย
ครับ
พระหลวงปู่ท่านออกแบบให้เองเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะเป็นรูปหลวงปู่ยืนอุ้มบาตรหลังก็จะเป็น รอยมือรอยเท้าหลวงปู่นะครับ
อ๋อ
ก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับนี่ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ น่าใช้น่าบูชาครับ ถือว่าเป็นรายการวัตถุมงคลยุคต้นๆอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่เลยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่อง
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 เท่านั้นนะครับ
ครับ
2,000 บาทเท่านั้นครับ มี 2 องค์นะครับมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ ครับกล่องเดิมๆนะครับท่านผู้ชม
ครับ อีกหนึ่งรายการครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเม็ดยาเลื่อนยศ
ครับ
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อนวโลหะ ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อือฮึ
3,350 องค์
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาครึ่งองค์
อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันอุนะครับ
อ๋อครับ
ตอกโค้ดหน้ากำกับครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
ครับ
สามารถเอาไปให้เด็กหรือผู้หญิง
ครับ
หรือจะเอาไปฝากสาวๆก็ได้นะครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียง 1,700 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลาก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ มาชมที่ร้านได้เนาะ
สามารถมาชมองค์จริงที่ร้านได้
ครับ
ร้านผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127ร้านผมเปิดตั้งแต่
อืม ครับ
11 โมงถึง 5 โมงเย็น
ครับ
เปิดทุกวันครับ
ครับ
ไม่มีวันหยุดราชการครับ
มีเบอร์โทรให้ FC ฟังไหม
สายด่วนโทรมาที่ 086-899-5139 ID Line 086-899-5139 ครับ
ครับ ครับ ครับนี่นะครับก็เป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่วันนี้ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะแล้วก็เปิดให้บูชาด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ สามารถโทรมาตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้นะครับหรือจะ add ID Line มาสอบถามเขาได้นะครับซึ่งเขาก็มีรูปให้เห็นชัดๆนะครับหรือจะมาที่ร้านเขาก็ได้นะครับเดินทางมาก็สะดวกครับมีที่จอดรถให้นะครับ ก็ฝากติดตามใน YouTube ช่อง Sornor Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปนะครับ อย่างได้ฉับไวนะครับก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ